กูมักเนาะ ถูกมันมีแห้งรถสู
วันเป็นวันไหว้ปู่ตานะครับ ปู่ตานัน แห่งน้องเต่า
ได้เลขทูปอยู่บ่
หวังว่าจะได้โชคลาภ เออ วันเป็นวันสำคัญวันครูนะครับ
นี่
ก็ไหว้เพื่อจะขอพร กับปู่นั่น
เอามีสร้างมีมา
ปู่นั่นกับปู่ผายนี่เด้อปู่นั่นเอ้ยเอาเป็นแม่นตรงๆเด้อ
โอ้ยเอา สองสองเราจังเว้ยเจ็ดสองครับ
ถวายสร้างถวายหมาครับ
เจ็ดสองหรอวะ เดี๋ยวตัวนั้น
มาลุ้นเลขกันครับ ว่าปู่จะให้อะไรวันนี้ เจ็ดมาแล้ว ตัวที่สองคือสอง รอตัวที่สามต่อไป อืม คือให้มืดสลับปู่ ชัดตัว ลุ้นต่อไปนะครับลุ้นต่อไป
พี่พี่เอาเรื่องมาฝากเลยนะ มาแล้ว
โพอะไร
เจ็ดสอง
โพคือหัวโพโพมัน ตัวที่สาม
ชัดชัด
คล้าย ตาดีได้ตาไพ่ กำหมัน ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ เพื่อเรามี บุญสัมพันธ์ก็คงจะได้โชคลาภ
เอาไว้ข้างนอกคุณแล้ว
โผล่ขึ้นมา เป็นคล้ายๆวงกลม ว่าคือหาซะเนาะ หาซะเนาะ คล้ายๆข้างล่างจีกลมข้างบนเป็นเหลี่ยม อ้าวเป็นอย่างครับมึง <laughs> มึงเป็นอย่างนี้ หาบ่นี่
ห้าครับ
หาเนาะ
เจ็ดสองห้า
โอ้ย เจ็ดสองห้า แม่นมาปูแม่นเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่ได้มัวเมา จะเป็นการคาดคะเน
ห้าตัวนะ
ใช่เหรอ ดูดีๆ ดูชัดๆ
น่าจะสุดก่อนเลขของ
ปูนันน้องเต่า เดียวสดสดวันนี้นะครับ วันครูวันสำคัญ ขอให้โชคหมานโชคหมาน ครับ ขออนุญาตลาคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตามสุทธิชัยชาแนลด้วยนะครับให้กำลังใจกับสุทธิชัยชาแนล นะครับจะได้มี กิจกรรมดีๆมาฝาก คลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้โชคดีสวัสดีครับ
ตาเขาไว้ก็เดินตาม